เผ็ดๆมันยังแซ่บนะ สบายดีตอนเช้าๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนาคือเก่า นี่ก็ออกไปหาอยู่หากินทุกคน ตื่นเช้ามากะ ตอนนี้เฮาย่างอยู่ทางด่านพี้นะ แนมตอนเช้านี่เห็นฟากเบื้องนะคักอีหลีทุกคน โซนนะมันสิเป็นโซนฟากเบื้องนะ ที่เขาบ่าวดอนมักไปนะพุ้น โซนนะพุ้นนะ แต่ว่าทางเฮานี่มันอยู่อีกโซนหนึ่ง มันสิมีห้วยใหญ่คั่นอยู่สองห้วยพุ้นแหละ ถ้าเฮาไปนะ แต่ว่าแนมเบิ่งคือบ่ไกลเด้ แต่ไกลขนาดไปนี่ ย่างนี่เพื่อสิฮอดเติบหนึ่ง แต่เดี๋ยวมื้อนี้ก็ลงไปใส่กบไฮอีกแล้วทุกคน <laughs> มื้อวานนี่ โอ้ เสียดายแฮงเลย ยิงไก่ขวาตัวนั้นบ่ได้ เดี๋ยวไปมื้อนี้ เดี๋ยวเฮาไปดักมื้อนี้ คิดว่ามันน่าสิเข้านะทุกคน โอ้ ตะเว็นก็กำลังสิขึ้น ก็บ่เช้าปานใดเด้อมื้อนี้ เพราะว่าลมแฮง เฮาเลยตื่นสายแหน่จักหน่อยนะ ทางลุ่มนี่คิดว่าน่าสิเป็นถ้ำเด้อทุกคน นี่ สังเกตเบิ่งทางนะฮะ มันสิเป็นอันนั้นลงไปนะ น่าสิเป็นถ้ำใหญ่เลยแหละ แต่อยู่หั่นนะ อยู่ทางเข้านะ มันสิเป็นทางเข้า แต่ว่าบ่กล้าเข้านะ บ่กล้าเข้าไปเบิ่ง โอ้ เลิกขนาดเลย ນີ້ ໃນນີ້ນະທຸກຄົນ มันสิเป็นปากถ้ำเขา โอ้ ถ้ามาหลายๆคนพอเข้าไปอยู่ พออันเข้าไปเบิ่งอยู่เด้ มันสิเป็นทางเข้าไปในนี้ แต่ว่าเฮาเคยส่องเข้าไป มันเลิกเข้าใน แต่ในนี้มันเป็นถ้ำใหญ่เลยนะ อันนี้มันเป็นถ้ำ มันบ่แม่นเพิงหิน แบบมันเป็นอุโมงค์เข้าไปเลยใน <coughs> ต้องให้นักสำรวจเพิ่นมา พ่อบันดอง <laughs> เพิ่นมักเข้า แต่มาผู้เดียวบ่กล้าเข้าเด้ เสียว เสียวไส้ ไปบางทีเจองูใหญ่เฮ็ดจั่งใด <coughs> มาฮอดแล้วได้ยินเสียงนกเลย ป๊าโธ่ มันเข้าแต่เช้าอีหลีทุกคน หมานะมันเข้าก่อนเลย โอ้โธ่ หมามันแล่นออกเลย สองโตนะ คือสิแม่นคู่วานนี่แหละทุกคน สຽງจวดจวดจวดไปเลย ขึ้นทางนู้น แฮงอีหลีลม ว่าลมสงัดมันแฮงๆกว่าเก่า <coughs> เดี๋ยวเลาะลงไปเบิ่งแหล่งน้ำอยู่ลุ่มนี่ก่อนทุกคน บางทีตอนเช้านะ พวกสัตว์ป่ามันเข้าไปกิน มันลงไปกินน้ำนะ กกไฮกกนี่บ่เป็นหมาก ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดบ่อนแล้วทุกคน เดี๋ยวอันนี้ก่อน เฮ็ดกิน บ่รอด ไก่โตนั้นบ่รอด <laughs> ไปเลาะก็ โอ้ เจอไก่ขวาเข้า ไก่ขวาเข้า ไก่ป่าก็เข้าทุกคน แต่ว่ามันบ่ถืกขึ้นเฮา เดี๋ยวอันนั้นก่อน เดี๋ยวตอนช่วงแลงๆ เฮาจั่งไปเลาะ แต่ว่าหว่างใดนี่มีทีมงานโทรมานะ สิขึ้นมา บ่าวดอน เพิ่นว่าว่างจากการซื้อมันแล้วก็เพิ่นสิขึ้นมาแหละ มื้อนี้แหละ เดี๋ยวเฮาต้มน้ำลวกเนาะ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดมื้อนี้หั่น ไก่โตนี้ฮะ บ่าวดอนมาจั่งใดก็บังคับ บังคับให้เฮ็ดกินจนได้ ก็เลย เอ้า เฮ็ดกินถ้าเพิ่น เดี๋ยวจักหน่อยมาฮอดแล้ว ประมาณเที่ยงพู้นแหละ ข้าวนี่เฮาต้มน้ำฮ้อนนะ เพราะว่าเฮาบ่ได้หม่าข้าวมื้อเช้า ທີແລກວ່າຊິເດີນທາງກັບເດ້ ແຕ່ວ່າບ່າວດອນມາກໍເລີຍ ຢູ່ຕໍ່ເລີຍ ເຮົາກະພໍໄດ້ ຢ່າງໜ້ອຍກະໄດ້ເປັນຄູ່ກັນແດ່ຈັກໜ່ອຍ ໄດ້ມີໝູ່ປາກໝູ່ເວົ້ານະ. ເກືອນີ້ກໍມາຫຼາຍໆ ເພື່ອບໍ່ມີຫຍັງກໍກິນເກືອເດ້. ພໍ ຢ່າຕຳແຫຼກຫຼາຍ ມັນຊິບໍ່ແຊບ. ນີ້ກໍເພີ່ມນ້ຳມັນໄປແດ່ຈັກໜ້ອຍນະ. ດຽວເຮົາຊິຂົ້ວກ່ອນທຸກຄົນ. ບໍ່ໜ້ອຍລະ ໝົດໂລດ. ເອົາ ນີ້ ແຕ່ລະເຜັດຂະໜາດ ເຜັດໆ ມັນຍັງແຊບນະ.
ນີ້ ສູດນີ້ມົວຂະໜາດນີ້.
ป๊าดโธ่ จังหวัดแซ่บแท้เด้ แซ่บกรุบกรอบ บ่ต้องปรุงเพิ่ม สุดยอดเลย แต่ว่าไก่นี่จักเฒ่าแหน่จักหน่อย เฮาต้องอันนั้นเสียงเทิง เอาแล้ว ลืมนะ เดี๋ยวนึ่งข้าวก่อน ยังทันนึ่งข้าวเลย คักเลย โอ้ย โอ้ ไฟขึ้น โอ้ ไฟไหม้ โอ้ เรียบร้อย เรียบร้อย บาดนะ มากินข้าวได้ มา มากินข้าวนำกันทุกคน โอ้ คักขนาด เดี๋ยวกินข้าวแล้ว ถ้าบ่าวดอนมาฮอด เฮาจั่งลงไปพุ้นนะ เอ้า นี่ก็กินข้าวเรียบร้อย ก็เดี๋ยวสิได้พักผ่อนแล้วทุกคน ได้จั่งใดก็ติดตามกันในตอนเช้าพุ้นละ ว่าสิหมานหรือบ่หมานนะ